ชมกันสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ ลุงป๋องนะครับลุงป๋องคนดังนะครับงวดก่อนให้เจ็ด สองห้าหรือเจ็ดห้าสองเต็มๆแล้วครับงวดก่อนนะครับละเมอเดี๋ยวเราไปคุยกับลุงป๋องดูนะครับว่าลุงป๋องงวดนี้จะได้เลขตัวไหนนะครับอ่ะผ่านมาห้องน้ำก็เจอลุงป๋องพอดีเดี๋ยวเราไปสนทนากับลุงป๋องนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดให้กำลังใจแอดด้วยนะกด subscribe ด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับไม่พลาดเลขลุงป๋องมาแล้ว ลุงป๋องท่านหยิบลอตเตอรี่ให้ใบหนึ่งนะครับ คือให้ลุงป๋องหยิบให้นะครับแต่ว่า อาจจะมีดวงกับลุงป๋องนะครับเนี่ยฮะคุณผู้ชมนะครับ อาจจะมีดวงกับลุงป๋องก็ได้นะครับอ่ะ นี่ครับ เบิ้ลนะครับเนี่ย หนึ่งหนึ่ง ห้าหนึ่งหนึ่งโอ้ที่ฝันก็ห้าหนึ่งเนี่ย นะครับอ่ะอ่ะเป็นแนวทางนะครับสาธุสาธุ นะครับวันนี้ก็มา เข้าห้องน้ำนะครับมาเจอลุงป๋องพอดีนะครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกับลุงป๋องก่อนนิดนึงนะครับ โอ้ยสวัสดีครับลุงป๋อง สวัสดีครับ
จะชอบ
คุมทรัพย์พญานาค
อืม
พี่เอ่อพี่สมุทรเพิ่งไปเมื่อสักครู่นี้เองบอก
เอาจ้ะจ้ะ
โอ้ยเนี่ยครับ ลุงป๋องนะครับอยู่ตรงนี้เอง อยู่บ้านอะไรบ้านกะลัน
เยอะจ้ะว่าอะไร
บ้านกะลันนะครับเนี่ยโอ้ยงวดก่อนเต็มเต็มเลยสามตัวเนี่ย
จ้ะ
ละเมอยังไง ลุงป๋องได้สามตัวงวดก่อน
อ๋อ ก็ละเมอละ ก็แฟนจะไปทำธุระก็ตื่นมาก็ได้ยินเสียงผมบ่นพึมพำพึมพำมันก็
ครับ
ก็บอกเป็นตัวเลขเลยเจ็ดสองห้า
เจ็ดสองห้า ถูกเป็นเยอะแยะไปหมดเลยแล้วเนี่ย
ก็ถึงจะถือถูกเยอะก็อยู่
โอ้
แต่ส่วนมากจะซื้อไม่ค่อยได้ก็บังคับให้ซื้อสามตัว
อ๋อ
จะจะอยู่ประมาณนั้นจ้ะ
เลขนามตัวอ่านเนี่ยขออนุญาตถ่ายลุงป๋องนิดนึงนะลุงเดี๋ยวจะซื้อเลขลุงป๋องด้วยศูนย์สามลุงป๋องหมดยัง
อะไรนะ
ศูนย์สามหมดยัง
ถึงสามยังอยู่
ยังมีอยู่ไหม
เยอะอยู่จ้ะ
อ่าเอาศูนย์สามสองใบลุงป๋อง
สองใบ
จ้า
เอาแบบใบเดียวใช่ไหม
ศูนย์สามสองใบจ้า
ใบเดียวนะ เลขใบเดียว
มีเลขใบเดียวใช่ไหมลุง
อันนี้เป็นเลขใบเดียว
ครับผม
จ้ะ
จ้า อ่าโอเคนะครับลุงป๋อง เดี๋ยวเรามาเลขคำนวณลุงป๋อง
ตอนนี้เพิ่งจะแปลปกจ้ะ
ไปปกอยู่
อันนี้งวดที่แล้วของเราอันนี้งวดที่แล้ว
เอางวดที่แล้วครับลุงป๋องอ่ะ อ่านางน้อยอ่ะถ่ายลุงป๋องนะครับนี่ อ่าเรียกลุงป๋องนะครับ
อันนี้ของงวดที่แล้วอันนี้อันนี้มันเลขเลขละเมอ
งวดที่แล้วใช่ไหมครับ โอ้เรียกละเมอ
อันนี้เลขแปรปก
อืม
นี่เลขคำนวณ ก็อยู่ประมาณนี้แล้วงวดที่แล้ว
ครับและงวดนี้ลุงป๋อง
ก็งวดนี้ยังเพิ่ง เพิ่ง มันเป็นรูป เดี๋ยวนะ
ทีมงานเราก็มาเยอะนะครับเมื่อกี้นี้ก็ไปหมด
งวดนี้มันเป็นรูป อุทยาน แห่งชาติแจ้ซ้อนจังหวัดลำปางเป็นแหล่งท่องเที่ยวอ่ะ
ครับ
เมืองเมืองรอง จุดเด่นเขาก็จะอยู่ที่น้ำ
เด่นคือตัวนี้ใช่ไหม
ก็น้ำน้ำก็น่าจะเป็นหนึ่งละ
อ๋อ
ต้นไม้น่าจะเป็นแปด
ครับ
ไอหินก็น่าจะห้าหกแต่ว่าห้ามันออกหลักแสนเลยเอาหกกับเก้า ศูนย์นี่มันมีไอ้น้ำด้วยไอ้น้ำมันน่าจะเป็นศูนย์ไม่งั้นก็ไข่ที่เขาไปแช่ตรงนั้น เป็นเป็นบ่อน้ำพุร้อนสามารถแช่ไข่แล้วก็สุกได้ภายในสามสิบนาที
อ๋อครับ
แล้วก็จุดเด่นเขาก็จะมีประมาณนี้ละ
ครับ
แต่ผมก็แปลเป็นตัวเลขก็ได้ประมาณนี้แต่ยังไม่ได้แจ้งตัวเลขเลย
ครับ
ยังไม่ได้เขียนตัวเลข
อ๋อ
แต่ยังไม่ได้เน้นไม่ได้อะไรแปลไปก่อน
ลงเขียนให้ แปลไปก่อนนะลุงแปลไปก่อน
อยู่ประมาณนี้เลยจ้ะ
ครับอาจารย์บอกนะครับ
อะไรข้างล่างนี้ไม่ลุง
นี่ละตัวแปรปกอะ
ตัวแปรปกให้แล้วนะครับเนี่ย
มันจะแปลเป็นแปลแปลประจำเลยอยู่ตรงนี้
อ่าตัวแปรปกที่เข้าทุกงวดนะครับลุงป๋องไม่เคยพลาดเลยนะคุณผู้ชมนะครับ แปรปกหนึ่ง ถ้าจับมาเป็นสองตัวลุงจับได้ไหมเนี่ยลุงป๋อง
ก็ มันจะค่อยคิดทีหลัง
ไปคิดทีหลังยังไม่แปลมา
แปลไปก่อน
แปลไปก่อน
แล้วค่อยมาจับทีหลัง
ครับ
ถ้าแบบเมื่อที่แล้วคือแปลแปลไปก่อน
อ๋อ
แปลแปลลักษณะนี้คือแปลไปก่อนแล้วค่อยมาเน้นทีหลัง
ผมมาเน้นทีหลัง
คือมันจะต้องใช้เวลาสักนิด
อ๋อต้องใช้เวลาครับดูถ้าเลขเพราะว่าต้องเรียง
อันนี้คืองวดที่แล้ว
งวดนี้มีฝันไหมลุงป๋อง เล่าความฝันให้ฟังหน่อย
ฝันก็ยังไม่เท่าไหร่ครับยังเกี่ยวกับบ้านบ้านผมเลย
เอาฝันยังไงครับ
มันเข้าเดินแถวตลาดอยู่
ครับ
ก็เห็นผู้คนอยู่ก็ เห็นเพื่อนเห็นอะไรอยู่นี่แล้วเข้าบ้านเลขที่ นี่มันจะเกี่ยวหรือเป็นบ้านผมมันหมู่สิบห้าไม่รู้จะเกี่ยวหรือเปล่ายังไม่รู้
โอ้บ้านหมู่สิบห้า
แต่มันออกหลายรอบแล้วเนาะ
สิบห้าเอ๊ะมันก็ไม่แน่
แต่ว่าเมื่อกี้ก็ออกเลขรถผมอีกอะ
บ้านบ้านเลขที่อาจารย์ป๋องเลขที่
บ้านเลขที่ห้าสามห้าสี่
ห้าสาม
อ๋อสามห้าสี่
ห้าสามห้าสี่
เมื่อกี้ก็ออกเลขรถก็ได้สองใบอยู่เพราะว่า
อืม
มอไซค์ไปล้มโดนรถ
อ๋อ
ทะเบียนรถก็สามหกเจ็ดศูนย์ก็
ครับผม
ทั้งบนทั้งล่างอ่ะ
ต้องบนข้างล่าง
ก็อยู่ประมาณนี้จ้ะ
สองตัวไป
ขออนุญาตให้ลุงเขียนไอ้บ้านเลขที่ให้หน่อยนะครับ
เอ่อบ้านเลขที่
จ้ะห้าสามห้าสี่อ่ะจดไว้ก่อนเผื่อ หลังนะครับอ่ะเรามาดู
สาม ห้าสี่ หมู่สิบห้า
นะครับ
บ้านเลขที่นะ
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่ของอาจารย์ป๋อง
ฝันว่า
ก็รู้สึกว่าจะเป็นเข้าบ้านเก่าอยู่ในตลาด
เลขเก่าจะมาบ่
ก็ไม่แน่อาจจะเป็นเลขเก่ามาถ้า ถ้าลักษณะถ้าเลขเก่าก็เราต้องไปยึดเก่าปีที่แล้ว
อ๋อปีที่แล้วเลยบ่
เก่าปีที่แล้วเบื้องต้นเราต้องมองไว้ที่เก่าปีที่แล้วคือ สามเก้าหนึ่ง
สามเก้าหนึ่ง
กับเก้าสองนะเลขล่าง
อ๋อ
และเก่าใกล้ๆเมื่อกี้อ่ะ
ครับ
ครับ
<laughs> แล้วมันจะมีปัญหาหรือว่าเก่าใกล้ๆเมื่อกี้ก็น่าจะ ที่เจ็ดสองห้ากับเจ็ดศูนย์นี่ถามว่ามีเปอร์เซ็นต์ไหมไม่แน่นี่คือเก่าถ้าใครฝันเกี่ยวกับเลขอะไรเก่าๆมันจะแบบนี้งวดที่แล้วเหมือนกัน เพราะว่าเก่าใกล้ๆหรือเก่าไกลๆ
อืม
ก็ถือว่าเก่าใกล้ๆแล้วเพราะว่า ห้าหนึ่งเจ็ดแล้วมาเอาแล้วมากลับแล้วเอาสองเข้าไปแทรกแค่ตัวเดียวเห็นไหม
ครับ
นี่เนี่ยมันก็ลักษณะนี้ก็น่าถ้าเก่าใกล้ๆกันเราต้องมองสองจุดถ้าฝันเห็นอะไรเก่าๆแต่เบื้องต้นยังไม่เป็นตัวเลขอะคือเราต้องแปลผกไปก่อน
ครับผม
ไปผมไปก่อน
เราก็จะมีสไตล์การหาของเราอีก
ครับแต่ว่าถ้าลุงป๋องฝันแบบนี้ลุงป๋อง คิดจะเป็นเลขตัวไหนมันจะเคยมันเคยมา
ยังไม่ชัด
ยังไม่ชัด
ผมยังมองกลุ่มอยู่
อ๋อความฝันก็คือความฝันเนาะ
จ้ะคือถ้ามันผมก็เป็นคนที่จะฝันยากแต่ก็ถือว่าอาจจะเกี่ยวอยู่แต่ผมยังหาไม่เจอว่า
แต่
เขาส่งอะไร
โอ้ฝันยากเพิ่งงวดนี้บอกฝันเป็นครั้งแรก
ก็งวดนี้ก็ ก็ฝันที่พอจำได้แต่ว่า งวดห้าแปดก็ฝันอยู่ มันหลอกห้าแปดแล้วฝันว่าห้าแปดแบ่งครึ่ง
ครับ
อ๋อ
ครับ
เหมือนมันก็ออกสองเก้า
ห้า
แต่งวดนี้ฝัน
อ๋อ ครับ
วันนี้ยังไม่เป็นยังไม่ไม่เป็นตัวเลขอ่ะถือว่ายังยังไม่เป็นตัวเลขแต่เราต้องแปลปริศนาก่อน
ลุงป๋อง อ๋อ ลุงป๋องเล่าอีกรอบหนึ่งฝันว่า
เหมือนก็เดินในตลาดบ้านกะลันนะแต่บ้านบ้านกะลันนี่หมู่สิบห้า
เดี๋ยว อ๋อ
ผมแค่เดินเห็นบ้านหลายหลังอยู่เลยเราไม่ชัดเจนว่าจะเป็นบ้านหลังไหนอ่ะ
อ๋อเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหมู่สิบห้า
อ่าเป็นตลาดเก่าก็เลยเอ๊ะเรียกตลาดเก่าปกติตลาดตลาดเพราะตลาดกะลันเขาก็ยุบไปนานแล้วเนาะ
ครับ
ทุกวันไม่เป็นตลาดแล้วก็ฝันเห็นมันก็เป็นภาพเก่าๆก็เลยว่าอะไรกันแน่เนี่ย
อ๋อ อืมอืม
ที่ยังแปลไม่ออกนะแต่ว่าละแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเจาะกันอีกทีหนึ่ง
ครับ
จะอยู่ประมาณนี้จ้ะ
อย่างน้อยก็น่าจะเป็นเลขของ อาจจะเลขเก่ามาร่วมด้วย
ไม่แน่แต่มันอาจจะเป็นเลขเก่าๆมาอีกก็ได้
ครับ
งวดนี้ เลขเก่าก็น่าจะน่ากลัวอยู่นะอยู่ในตัวเก่าๆ แต่ค่อนข้างน่าจะเบิ้ลนะงวดนี้มองรูปภาพแล้ว
น่าจะเบิ้ลหมด
ต้นเดาผมเดาเบิ้ลไว้ก่อนเพราะว่ามันออกวันอาทิตย์กับวันพฤหัสด้วย
อ๋อวันที่วันพระสมมากจะเบิ้ลอ๋อ
น่าน่ากลัวนะครับนี่เราก็เลยเดาไว้ยังไม่บอกว่าตัวไหนหรอกเพราะยังไม่รู้ ต้องใช้เวลาค้นอ่ะ
ครับต้องดูลุงป๋องเรื่อยๆหลายช่อง
ผมจะมีมันจะมีสไตล์ที่ต้องค้นอีกทีหนึ่งก่อน
ยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ
อืม
เรายังไม่มีเวลาค้นอ่ะ
ครับยังไม่มีข้อมูลลุงป๋องก็จะ
จะจะ
จะไม่เปิด
ก็จะประมาณกว่าจะพักออนไลน์ส่งออนไลน์เสร็จก็
ไม่
ประมาณสองสามวันก็เริ่มคิดแล้ว
ครับ ลุงป๋องส่งออนไลน์เลยไหมครับซื้อ อ๋อก็มีอะไรประชาสัมพันธ์ได้นะครับซื้อทางลุงป๋องเบอร์โทร
ครับขายออนไลน์ด้วย ครับศูนย์แปดสี่จ้ะ
อ่าศูนย์แปดสี่
แปดสามหนึ่ง
แปดสามหนึ่ง
เจ็ดสองหกแปด
ศูนย์แปดสี่แปดสามหนึ่ง
เจ็ดสองหกแปด
จ้ะ
มีมีที่เขียนไว้ไหมลุงป๋องมีที่เขียนไว้ไหมขอส่งหน่อยครับเผื่อ
เจ็ดสองหกแปด
เบอร์โทรจ้ะ
อ่าเบอร์โทรลุงป๋องนะออนไลน์นะครับคุณผู้ชมอ่ะ
นี่นะครับ
อ่า
อยากสั่งซื้อลอตเตอรี่หรือแปลฝันอะไรก็ได้ก็ถามมาได้
เปฝัน
ครับ
อ่านี่ครับเบอร์โทร
นี่เบอร์โทรลุงป๋องนะครับ
โอ้นะครับ
อยู่ปั๊มปตทบ้านกะลันใช่ไหมครับ
สองหกแปด
จ้าจ้า
ครับ
นี่ครับเบอร์โทรลุงป๋องนะครับ ลอตเตอรี่มีค่าส่งไหมลุง
แต่ก็นิดหน่อยละ
อันนี้หน่อยแต่ก็ไม่ค่อยเยอะ
ก็ตามธรรมดาแต่ก็ต้องค่อยว่ากันนะโทรเช็คกันก่อนก็ได้
ครับนะโทรเช็คกันก่อนชอบเลขไหนมีไหมอะไรงี้ก็ลุงป๋องนะไว้ใจได้
จ้าจ้าค่อยจ้าจ้าจ้า
เพราะลุงป๋องอยู่กับ ทีมงานของเรามาหลายปีนะครับ
จ้าจ้า
รู้จักกันทั่วโอ้ในประเทศไทยรู้จักกันหมดต่างประเทศก็รู้จัก
จ้า
<laughs> ลุงป๋อง มี เอฟ ซี อยากจะให้ลุงป๋องชอบจะซื้องวดนี้ลุงป๋องจะซื้อตัวไหนอ่ะลุงป๋อง
อืมตอนนี้ผมก็ยังพูดไม่ได้ถ้าคือ ถ้าผมรู้ก็บอกเลยอ่ะผมผมไม่เคยนี่คือ
อ๋อแต่ชอบหรือยัง
มัน มันแล้วแต่จังหวะอ่ะ
แต่ชอบมีชอบเลขในใจมียังครับเนี่ย
เบื้องต้นก็ชอบเบิ้ลน่ะ
อ๋อชอบเบิ้ล เบื้องต้นชอบเบิ้ลไว้ก่อนนะคุณผู้ชมแต่ว่าไม่รู้ตัวไหน
แต่ยังไม่รู้แต่ว่าชอบเบิ้ลนะ
ชอบเบิ้ลอ่าอ่า
ก็เป็นวันอาทิตย์ผมว่ามันน่าจะเบิ้ลนะ ต้องเบิ้ลละ
อืม งวดนี้ต้องเบิ้ลแน่นอน
คิดว่ามีเปอร์เซ็นต์อยู่แต่ว่ามันจะใช่หรือเปล่าต้องไปคำนวณอีกก่อน
แต่รู้สึกว่าเลขเบิ้ลไม่มานานนะครับลุงป๋อง
ก็ไม่รู้วันนี้
นานมาก
คือเราก็ใช้เวลาเนาะ
ครับ
ทุกอย่างมันต้องใช้เวลาเพราะว่ากว่ากว่าเราจะอ่าน อ่านทางอ่านสัญลักษณ์เขาออกอะการแปลปกอะแล้วก็กว่าจะอ่านออก ความหมายเขาที่วางไว้เออเรามุ่งไปยังไงกว่าเราจะอ่านออกก็ใช้เวลาหน่อย
ครับ
คือต้องศึกษานี่สไตล์ผมก็แบบนี้อะ
ครับ
ครับ
คือจะบอกเลยก็ไม่ได้นอกจากมันง่ายก็จะบอกเลย
ครับ
ถ้ามันยากผมก็ต้องใช้เวลา
อืม ต้องใช้เวลา
จะเป็นบางทีงวดแรกผมก็บอกเลยแบบนี้ก็ แต่ถ้ายังไม่รู้คือยังไม่บอกไปเนี้ยต้องต้องรอจังหวะก่อน
ครับอ่าโอเคใครผ่านไปผ่านมาก็มาคุยและสนทนากับลุงป๋องได้นะครับอยู่ที่ ปั๊ม
ปั๊มน้ำมันบ้านกลาง
ปั๊มบ้านกะลันนะครับบ้านกะลันทางไปสำโรงทาบเนาะตรงนี้ใช่ไหม
จ้ะ จ้ะไปสำโรงทาบสีเกตจ้ะ
ไปกับสมองภาพครับ
สำโรงทาบศรีสะเกษหรือสุรินทร์นะครับเส้นทางเดียวกันก็มาหาลุงป๋องได้ถ้าไม่สะดวกมาก็โทรสั่งได้ลอตเตอรี่เนาะ
จ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะ
ปลอดภัยอั้นไหมลอตเตอรี่ไม่อั้นไม่อั้น
ไม่เอา
อ่าของลุงป๋องไม่มีอั้นนะครับลอตเตอรี่ฮะเนี่ยครับคุณชมอ่ะ
โอเคเนาะ
แล้วก็ลุงป๋องมีอะไรจะฝากไหม เอฟ ซี ที่ชมอยู่นะครับ
ก็ ก็ก็ต้องใครที่ชอบสสไตล์นี้ก็ตามแต่เพราะว่าก็ อยู่กับโชควาสนาด้วยเนาะ
ครับ
ก็หมั่นทำบุญเยอะๆนั่นละ
อ่ะ
ทำบุญเยอะๆจ้ะ
สายสายเข้าแล้วโทรถามแล้ว
สวัสดีค่ะลุงป๋อง
จ้าว่า
ลุงป๋องคะ ป้าเจสุโขทัยจองลอตเตอรี่ลุงนะคะลุงจะส่งมาได้ไหมคะน่ะหรือว่าจะรบกวน
ก็ ต้องต้องเข้าไลน์กันก่อนจ้ะเช็คเข้าเบอร์โทรนี้จ้ะ
มีมีไลน์แล้วนั่นแหละคุยเรื่อยอะค่ะมีไลน์แล้วค่ะ
อ๋อถ้ามีไลน์ก็ทักทักทักมาจ้ะเดี๋ยวผมจะจัดจัดจัดการให้จ้ะ
ส่ง อ่าเอ่อสี่ใบกี่ร้อยคะลุง
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องต้องเช็คไลน์กันก่อนเพราะว่ามันจะเป็นแบบไหนยังไม่รู้ถ้าทักทักไลน์มาก่อนเลยจ้ะเดี๋ยวว่าจะเอายังไงบอกว่าจะให้ผมเลือกให้หรือยังไงว่าไป
ด้วย
จ้ะ
อ๋อ
จ้ะ
อ๋อเอ
บอกมา
ให้ลุงเลือกให้ค่ะ
จะบอกมาในไลน์อีกรอบผมกำลังไล่เช็คอยู่คนเยอะมากเลย เช็คไม่ทัน
อ๋อเยอะ
ผมเช็คไม่ทันเลย
ครับขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมนะครับเราอยู่ที่ลุงปองนะครับขอให้คุณผู้ชมนะครับรวยๆนะครับรอติดตามลุงปองนะได้ทุกช่องทางนะครับ
จ้า จ้า
แต่ว่า
ไม่ว่าทีมงานเราก็จะมีหลายช่องที่มาถ่ายทำลุงปองนะครับก็ติดตามนะครับเดี๋ยวกลุ่มทรัพย์พญานาคก็จะติดตามให้เอฟซี
จ้าแล้ว จ้าพิมพ์พิมพ์มาอีกรอบก็ได้จ้า
มาชม อาจจะทุกงวดอาจจะแวะเข้ามานะครับมาเยี่ยมลุงปองด้วยนะครับอ่ะ
จองสี่ใบประมาณสี่ร้อย
คุณผู้ชมที่รับชมนะครับสาธุสาธุ
จ้าไม่